งานรอบค่ำ งานรอบค่ำรอบดึก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาก็ฉลองปีใหม่ให้เด็กๆ ลูกๆโตเกียวมิวสิกนำเนาะพี่น้อง อู้ ของรางวัลหลายขนาดจ้ะ เพิ่นก็สิมีทอง มีมอเตอร์ไซค์ มีไอแพด ไอโฟน มีของหลายเด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าผู้ใดสิได้อิหยังแหน่ แต่สะออน ที่แน่ๆนี่ โอ้ย สะออนน้องหยังน้อ น้องแม็กซ์ ศรัณย์ น้องเวฟ ส่วนมากก็สิเป็นแดนเซอร์เนาะ เพิ่นได้รางวัลใหญ่ๆ ไปลุ้นกันจ้า ไปลุ้นกันว่าไผสิได้อิหยัง สาวบึงกาฬก็เว้าไปซื่อนี่ล่ะ ก็บ่ทันได้รู้ดอกว่าผู้ใดได้อิหยังจ้า ให้แม่ๆไปลุ้นเอาเด้อว่าลูกชายลูกสาวสิได้อิหยัง ลูกชายลูกสาวแต่ละคนน่ะสิได้อิหยัง แต่ว่างานนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดหนักจัดเต็มคักอีหลี ของรางวัลแต่ละชิ้นนี่ ป๊าด ผู้ใดได้นี่สะออนนำจ้า สะออนนำ ได้คักได้แน่ แทนที่เพิ่นจะให้เอฟซีตัวยงไปนำแหน่ก็คือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าหยอก เว้าหยอกจ้า ให้ลูกๆโตเกียวนั่นล่ะได้ดีแล้ว ดีใจนำลูกๆแล้วจ้า ลูกๆได้เนาะ สาวบึงกาฬก็ดีใจ มื้อนี้ไปก็เห็นเบิดซุคน ทักทายเบิดซุคน จะแม่นตาฮักแฮงพี่น้อง ตาฮักหลาย
อย่ามาเด้อ เหลือเครื่องซักผ้าเด้อ ซุมนี้มันบ่มักซักผ้าเด้อ
ใช่ใช่ ไม่ออก เออ อุ๊ ไดร์เป่าผม
ว้าย
โกหก โกหก ไม่เชื่อหรอก อย่ามาโกหก ฉันไม่เชื่อ
เอา ซุมนี่แดนเซอร์อีหยังก็ได้หลายแท้ มากกับสาย
เอา หรือว่ามันมาสาย อย่ามันได้
จริงๆ
iPad จริงๆ iPad จริง เสีย สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เจอกันใหม่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
มาเป็นไหนเลย
ใช่ไหม ทำไมข้างล่างก่อยๆ อ่อม
ๆ ยิ้ม ยิ้มหน่อยสิคะทุกคน
คือมันแถมันเอียงคือมัน
มันเป็นอะ คนเลอันหนึ่ง คนเลอันหนึ่ง เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะตอนนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเซตแรกที่เราจะขึ้นมาจับของขวัญจับรางวัลของเรานะคะ ก็คือ อาจารย์นักดนตรี เชิญเลยค่ะ อาจารย์นักดนตร
ขอเรียนีเชิญผู้
แล้วก็พี่ๆบ่าวภูไทยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ครับ
นะเพื่อความโปร่งใสนะคะ เพราะว่าเป็นของขวัญที่บอตั้งใจเลือกทุกชิ้นเลยนะคะไปเลือกเองเลยนะเอามาจากหลอดก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เยอะ
เอาทิ้งบนเวทีเลยก็ได้ค่ะ ว้าย
ขออนุญาตเอามอเตอร์ไซค์ไปก่อนเพื่อนเลยนะฮะ คือมอเตอร์ไซค์จริงๆค่ะ
และมอไซค์นะคะ จะออกหรือไม่ ครูมิกกี้กาน้ำร้อนสองค่ะ เอาให้กล้องดูนิดนึงค่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้น กาน้ำร้อนสองนะคะ
เอาไปต้มกินที่เวียดนามนะครับ
บอสมอบไหมหรือให้พี่บ่าวมอบเลย
ข้างล่างดีใจแล้ว
โอเค กระตาหมาก เตารีดเหลือเยอะเลย แต่ว่ามันใหญ่ประเด็นเลย อะไรคะ อาจารย์ตุลได้รับ ได้เป่าผมค่ะ ตอนนี้อาจารย์ตุลอยู่อย่างนี้ค่ะ ได้ไดเป่าผมสองอัน อันนั้นก็ได้เป่าผม อันนี้ก็ได้เป่าผม ยังมานรับมอบรับ ไดเป่าผม เอาไปเป่าน้ำกัน
เอาท่องแน่ท่องอะไรคือบอกท่องแน่เอาพัดลมข้างไหล พัดลมเสร็จเนาะ
ไดเป่าผม อะไรนะคะโอ้ฉลากมาดีแทนอ หลอดยี่ห้อใดนี่
อันนี้ให้อ่านเองเลยนะครับ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เตารีดครับ
เตารีดสามเตารีดสามค่ะ
มันสิลงลายด้วยก็คือบ่ให้ไปโลด
เอา
ก็คือบ่ให้ไปโลด
มอไซค์มอไซค์ฮอนด้าฮอนด้า
ลุ้นไปด้วยกันค่ะ และอาจารย์ทูจะได้รับ
เฮ้ย แหวนทอง
แหวนทองสองค่ะ แหวนทองสองนะคะแหวนทองสองจ้า
เฮ้ย
อุ้ยมัน
อย่าว่า
เมื่อกี้อาจารย์ได้อะไรนะคะ ของ เสื้อได้เสื้อ
ได้เสื้อไปแต่แรกเนาะอันนี้จากบอสได้อะไรนะฮะ
ได้แหวนทองค่ะ สองทับอะไรมีไหมคะอาจารย์
สองท้วน
สองเฉยๆ โอเค แมนบานอ <laughs> ถูกต้องค่ะ กระเป๋าเดินทางกระเป๋าเดินทางออกแล้ว เอา
วิอันนี้บอสไปเลือกเองกับมือเลยเมื่อวานเนี้ย ทนมากรุ่นเนี้ย
อันนี้ตามหมายเลขเนาะตามหมายเลข มอบเลยจ้าพี่ต้อมเป็นยังไงอีลีดิ
อะไรอ่ะ
เอ้ย
อะไรอ่ะ แหวนทองครับ
เอ้ยมีหมายเลขไหมคะเนี่ย2/5ค่ะ แหวนทอง2/5ค่ะ
เพิ่นไปเอามอไซค์เนี่ยเราไปให้กันห้องมาสั่น มากันหนาเขียวสั่น
ย่ำนั่นป๊อปปากย่ำดีตาตีตาลั่น
แบบฟ้า
นี่เสรีการไฟฟ้ามี 3 รางวัลวันนี้มาสนับสนุน
วันนี้ต้องขอบคุณเสรีการไฟฟ้าด้วย
ใช่นะคะ เอาตอนนี้ เตารีดเตารีด
เฮ้ย
ไม่ยังล่ะ
เฮ้ยไปก่อน
อะไรคะ ไหนขอดูหน่อยไม่เชื่อ
เครื่องดูด
เครื่องดูดฝุ่นค่ะอ้า